ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
มาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผลงานของคุณพ่อวีระนะครับ ผู้เกษตรกรผู้น่าเอาเป็นแบบอย่างและเป็นตัวอย่างที่ดีของเกษตรกร ที่รู้จักปลูกพืชผสมผสานนะครับในแปลงเดียวกันสามารถที่จะปลูกพืชได้หลากหลายนะครับอันนี้แหละครับเป็น ถ้าใครได้สัมผัสนะครับถ้าใครได้คุยด้วยถ้าใครได้รู้จักมันจะเป็นกำไรชีวิตอย่างมหาศาลเลยนะครับ คุณพ่อครับ
ครับผม
วันนี้พามาที่ไหนอีกครับ
คือสวนเพื่อนบ้านที่ผมแนะนำให้ใช้
ใช้กับอะไรครับ
คือ ใช้กับกล้วยกับยางทุกอย่างครับ
กล้วยกับยางทุกอย่าง
ครับทุกอย่างที่แก
คือทฤษฎีนี้คือเหมือนคุณพ่อเป๊ะเลยครับครับนี่คุณพ่ออะไรครับ
ครับทุกอย่างนะฮะ
บุญเลี้ยงครับ
คุณพ่อบุญเลี้ยงนะครับ อยู่หมู่บ้านเดียวกัน
อยู่หมู่บ้าน
บ้านอะไรครับ
คนละหมู่อยู่บ้านเย็นเจริญ
คน ในบ้านเย็นเจริญ
บ้านเย็นเจริญ
ครับ
ครับแต่ว่าตำบลเดียวกันใกล้ชิดกัน
ใกล้ชิดกัน
ครับผม
ใกล้ชิดกัน
ครับ นะครับนี่แหละครับ ความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากเดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับในสวนยาง ยางนี่กี่ปีแล้วครับนี่
ปีกับ4 เดือน
ปีกับ4 เดือนนะครับท่านดูครับ3 เมตรขึ้นแล้วครับยางนะครับเนี่ยฮะต้นยาง3 เมตรรู้สึกว่าจะเป็น พันอะไรครับนี่
600
600ทำไมมันยอดมันดำล่ะครับ
600 600
600เหรอ
ครับ
ครับ1,600นะครับแล้วก็ข้างสวนยางในร่องยางเนี่ยครับ ปลูกกล้วยแซม นะครับดูความอุดมสมบูรณ์ของกล้วยนะครับ เครือใหญ่นะครับโอ้โหหัวปีนี่ก็ใหญ่แล้วก็ดกนะครับหวีหนึ่งก็10 กว่าหวีนะครับเครือหนึ่งอ่ะคุณพ่อไปใช้อะไรครับไปเจออะไรมาเนี่ยครับ
ไปใช้ ยาท่อรวงข้าวนะครับ
อ๋อของรวงข้าวดาวเกษตร
ของเราข้าวดาวเกษตรนะครับ
ที่พ่อวีระมาแนะนำ
ครับ
ใช่ไหมครับคุณพ่อแนะนำเขายังไงครับ
คือแนะนำแล้วก็ให้ไปดูของผมแล้วก็บอกแนะนำให้ใช้พวก
ครับ
สินค้าเนี่ยฮะ
ครับคือต้องไปดูตัวอย่างก่อน
ครับไปดูตัวอย่างเขาว่ามันอยู่ใกล้ๆกันหน่อย
ไปดู ครับ อ๋อครับไปดูตัวอย่างแล้วเห็นของคุณพ่อวีระได้ผล
ครับ
ก็คิดว่าเอ๊ตัวเองก็ปลูกกล้วยอยู่
ครับ
ครับก็อยากได้ผลบ้างใช่ไหมครับคุณพ่อ
ครับผม
ครับก็ เอามาใช้เนี่ยใช้กี่ตัวครับ
ใช้2 ตัว
แค่ฉีดพ่นนะครับ
ครับแช่ฉีดพ่นนะ
ไม่ได้ใส่สารปรับปรุงดินด้วย
ไม่ได้ใส่
โอ้โหก็แสดงว่าดินนี่อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับเหมือนดินที่เปิดป่าใหม่เลยนะครับ แล้วฉีดนานไหมครับกว่าจะเห็น
นี่เพิ่งสวนนี้ฉีด4 ครั้งเองนี่
ฉีด4 ครั้ง
ครับ
กี่วันฉีดครั้งหนึ่งครับ
7 วัน
7 วันครั้ง7 วันครั้งก็แสดงว่า1 เดือน
ครับ
เพิ่งใช้มา1 เดือน
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ1 เดือน สมบูรณ์ขนาดนี้เลย นะครับ นี่เขาเรียกอะไรครับพ่อวีระเป็นสิ่งมหัศจรรย์หรืออะไรครับ
ครับ ครับสิ่งมหัศจรรย์
ครับ
ผมใช้แล้ว ว่ามันเป็นสินค้ามหัศจรรย์เลยแนะนำเพื่อนบ้านให้ใช้ฮะ
ครับ ครับเราด้วยเนาะด้วยหัวจิตหัวใจนะครับ
ครับ
เห็นเพื่อนบ้านปลูกอะไรก็ไม่งอกไม่งาม
ครับ
เราทำสำเร็จแล้วแล้วก็เผื่อแผ่ให้กับเพื่อนบ้าน
ครับ
บอกแนวทางให้กับเพื่อนบ้านเพื่อเพื่อนบ้านจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนเราใช่ไหมครับคุณพ่อ
ครับผม
นี่แหละครับมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าทอดกฐินร้อยกองนะครับทอดกฐินเราบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง แต่การบอกเขาว่าใช้สินค้าทอรวงข้าวทำให้ชีวิตครอบครัวเขาดีขึ้นนะครับทำให้หลุดพ้นจาก ความเหนื่อยยากเดิมที่ทำกันอยู่ นะครับพอใช้สินค้าทอรวงข้าวผลตอบรับตอบสนองกับพืชออกมาอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็อยากเรียนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับ ถ้าท่านมีโอกาสได้ใช้ สินค้ารวงข้าวดาวเกษตร นะครับพอตัวเองสำเร็จ ถ่ายทอดให้คนอื่นได้ฟังนะครับบอกเขาครับเพื่อเอาบุญนะครับบอกเขาเพื่อสร้างกุศลนะครับให้เขาหลุดพ้นเหมือนอย่างที่เราเป็นอยู่นะครับคุณพ่อมีอะไรจะฝากถึงเกษตรกรไหมครับ
ครับ เกษตรกรขอให้ใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันดีใช้แล้วดี
ครับ ครับ
ได้ผล
เห็น ครับ
ครับ
กับพืชทุกอย่างเลยใช่ไหมครับพ่อ
ครับกับพืชทุกอย่างครับ
ครับคุณพ่อนะครับครับก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ3 ท่านด้วยครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ